ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัด
อย่างนี้ต้องบอกว่า oh my god oh my dear นะคะ เมื่ออยู่บ้านสองวัน เดาไว้แล้วเชียวว่าเปิดมา ต้องเป็นอย่างนี้สำหรับตู้เย็นที่บ้าน เพราะว่าเวลาคุณผู้ชายอยู่บ้านเนี่ย จะเก็บของไว้ทั่วเลย ผักก็เก็บไว้ในช่องที่เก็บของปกติ หมูเนื้อก็มาเก็บไว้ในช่องที่ไม่ควรจะเก็บ ตู้เย็นเนี่ยเขาแบ่งเป็นช่องๆชั้นๆไว้ จะเป็นช่องเก็บเนื้อเก็บผัก เพราะว่ามีเหตุผลท่านผู้ชมคะ ไม่ใช่ว่าจะไปใส่ตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวบอกให้เลยว่าทำไมเขาต้องต้องแบ่งเป็นช่องๆเป็นชั้นๆไว้ในตู้เย็น พักสักครู่ก่อนค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่
ตู้เย็นส่วนใหญ่ที่ผลิตออกมาไม่ว่าจะมีขนาดกี่คิวก็ตาม ก็มักจะแบ่งที่เก็บของเป็นชั้นๆ เหตุผลหนึ่งก็เพื่อเก็บของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ว่าเหตุผลที่สำคัญกว่านั้นคือ ในแต่ละโซนนั้นถูกออกแบบมาเพื่ออุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับอาหารแต่ละชนิดค่ะ ตามหลักแล้วเราควรเก็บผักและผลไม้ไว้ในช่องล่างสุดของตู้เย็น หรือให้ห่างจากช่องแช่แข็งมากที่สุดซึ่งมักจะออกแบบให้ใหญ่กว่าชั้นอื่นๆ เพื่อความสะดวกในการจัดเก็บ และที่โซนนี้ยังมีอุณหภูมิประมาณ เจ็ดถึงสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งถ้าอุณหภูมิสูงหรือต่ำกว่านี้ แร่ธาตุและวิตามินในผักและผลไม้อาจจะถูกทำลายได้ง่าย ส่วนเนื้อสัตว์นั้นเป็นอาหารที่แบคทีเรียมักจะเจริญเติบโตได้รวดเร็ว ซึ่งเป็นต้นเหตุให้เกิดการเน่าเสีย ดังนั้นเราจึงควรเก็บเนื้อสัตว์ในช่องด้านล่าง หรือให้ใกล้ช่องแข็งมากที่สุดซึ่งโซนนี้จะมีอุณหภูมิประมาณ ศูนย์ถึงสอง องศาเซลเซียส โดยที่เนื้อสัตว์ยังพร้อมที่จะถูกนำมาปรุงอาหารได้ตลอดเวลาอีกด้วย แต่ในกรณีที่ต้องการเก็บอาหารประเภทเนื้อสัตว์ให้ยาวนานขึ้น เราควรนำเนื้อสัตว์ใส่ในบรรจุภัณฑ์ที่มีฝาปิดมิดชิด นำไปแช่ไว้ในช่องแช่แข็ง ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียส ส่วนนมและผลิตภัณฑ์จากนมนั้น เหมาะที่จะนำไปเก็บไว้ในที่อุณหภูมิประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะซึ่งก็คือบริเวณช่วงกลางของตู้เย็น โดยอาจจะมีมากกว่าหนึ่งชั้นขึ้นไป เพราะอุณหภูมิขนาดนี้ถือว่าเหมาะสมที่สุดในการรักษาคุณค่าและยืดอายุของอาหารประเภทนม นอกจากนั้นแล้ว บริเวณส่วนกลางของตู้เย็นยังเหมาะกับการเก็บอาหารเกือบทุกประเภท โดยเฉพาะอาหารที่เปิดใช้แล้ว แต่ต้องการแช่เย็นไว้ใช้ในครั้งต่อๆไป เช่น เครื่องปรุงประเภทต่างๆ หรือว่าอาหารกระป๋องเป็นต้น ส่วนประเภทเครื่องดื่มนั้นผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เก็บไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิประมาณ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งก็คือชั้นหรือว่าช่องแยกย่อยต่างๆที่อยู่บริเวณประตูของตู้เย็นนั่นเองและยังสามารถเปิดแล้วก็หยิบจับออกมาได้ง่ายอีกด้วยส่วนไข่จะมีช่องด้านบนสุดของชั้นประตูตู้เย็นเพราะว่าไข่เย็นมากก็ไม่ดีค่ะอุ่นหน่อยก็เสียง่ายจึงควรเก็บไว้ที่อุณหภูมิประมาณ ศูนย์ถึงห้า องศาเซลเซียสซึ่งก็จะเป็นโซนกลางค่อนไปทางช่องฟรีซค่ะเห็นไหมคะว่ามันมีเหตุผลว่าทำไมตู้เย็นเขาถึงต้องแบ่งเป็นช่องๆเป็นชั้นๆไม่ใช่จะคิดว่าในตู้เย็นก็เย็นเหมือนกันหมดเก็บอะไรไว้ตรงไหนก็ได้นะคะการเก็บให้ถูกที่ถูกทางเนี่ยนอกเหนือจากจะยืดอายุของอาหารยังคงคุณค่าของอาหารไว้ครบถ้วนด้วยทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะติดตามพวกเราทั้งคุณจ้อคุณนิ่มแล้วก็คุณนาได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตีห้าสี่สิบห้าถึงตีห้าห้าสิบวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้ไหม